สวัสดีค่ะวัสดีค่ะวันนี้ ดิฉันธมนวันจะเริยวงพิสิทธิ์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักง,งานตากมาร่วมวันเปิดงานกันชงอำเภอพพพระแค่เข้ามาในงานก็อลังการแล้วนะคะก็อยากจะเชิญชวนชาวตากนักท่องเที่ยวที่ผ่านมาที่นี่2 6ถึง29ตุลาคมมีงานกันชงอำเภอพพพระตรงเกาะกลางน้างนํากม44เข้ามาไม่ไกลนะคะแล้วก็สาวสวยสองท่านที่ยืนข้างๆนะคะก็คือเป็นผู้ประกวด การแต่งชุดของชนเผ่าม้งของกลุ่มแม่บ้านนะคะแล้วก็น้องก็จะเป็นผู้ประสานงานเพราะงานนี้ก็ไม่แพ้งานปีใหม่ม้งนะคะเรียกว่าอลังการยิ่งใหญ่ที่อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวจับใจ่ายใช้ใช้สอยในพื้นที่ของอำเภอพบพ,พระสร้างเศรษฐกิจสร้างไรายได้ให้กับชุมชนโดยเฉพาะกิจกรรมนี้เราต่อยอดเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะคะ 5F จะมีทั้งแฟชั่นนะคะเพราะว่าจะมีการเดินแบบแฟชั่นต่างๆแล้วก็การทอผ้ากันชงนะคะเรียกว่าการแข่งขันที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะคะแล้วก็ในเรื่องของอกิจกรรม เฟสติวัลนะคะก็คือ f อ2นี่ก็คืองานวิถีวัฒนธรรมประเพณีซึ่งงานกันชงพบพระนี้ถือว่าเป็นการจัดงานครั้งแรกของปี2567นะคะก็ขนานขนาดนี้ครั้งแรกก็ถือว่ายิ่งใหญ่ของอำเภอพพพระนะคะโดยอบอตออคีรีลาดน,นะคะแล้วอีก F1 นะคะก็คือเรื่องของฟู้ดนะคะฟู้ดก็คือที่นี่มีอาหารท้องถิ่นของวิถีชุมชน เกือบ8ชนเผ่านะคะเรามีความหลากหลายจริงๆในพื้นที่แล้ว F อีก F หนึ่งก็คะ่ะที่เราเคยนำเรียนท่านตั้งแต่ช่วงถแถลงข่าวว่าเราจะมีเชิญชวนนักท่องเที่ยว มาซื้อเสื <laughs> so ้อกันชงใส่ชุดกันชงโดยเฉพาะท่านไหนที่เกิดปีชงมาใส่กันชงจะแก้ชงได้นะคะก็จะเป็นกิมมิคหนึ่งที่เรียกว่ากันชงเป็นพืชเศรษฐกิจแล้วก็การทอค่อนข้างจะยากนะคะเพราะว่าทอผ้ากันชงนี่ต้องใช้ขั้นตอนเยอะราคาก็อาจจะสูงนิดนึงเราต้องเรียกว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นที่อยากให้น้่องเที่ยวได้มาได้มาเห็นได้มาสัมผัสนะคะก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยววันนี้เป็นวันแรกนะคะ ยังมีถึงวันที่29กลุ่มนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปอุ้มผางก็สามารถที่จะแวะได้มาชมมาชิมมาช้อปตอนนี้รอบๆบ,บงานชุดท่านไหนจะเตรียมงานปีใหม่มงก็มาจับจ่ายซื้อเสื้อชุดมงได้นะคะหรือว่าอยากจะมาแต่งกายสวยๆงามๆก็ได้ค่ะก็ขอเรียกว่าททสำนักง,งานตากขอเชิญชวนทุกท่านมาในเรื่องของงานครับ นะคะซึ่งททมีโครงการกระตุ้นการท่องเที่ยวตากดีครับนะคะแล้วก็กระตุ้น365วันเที่ยวพบพระได้ทุกวันนะคะนอกจากนี้ยังมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่ให้ท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมนะคะไม่ว่าจะเป็นสวนอะโวคาโดสวนทุเรียนแล้วก็ดอกไม้หลายพันนะคะในพื้นที่แล้วก็ที่สําคัญไปดูทะเลหมอกที่ม่อนหมอกตะวันแล้วก็ไปชมน้ำ,นำตกป่าหวายนะคะแล้วก็เยี่ยมชมวิถีชุมชนเข้ามาที่งานได้ครบทุกอย่างนะคะเที่ยวที่พบ พระให้ครบต้องมาที่งานกันชงพบพระ26-29ตุลาคมนี้ค่ะ